สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
digistation นะครับ สถานีดิจิตอลนะครับ อัปเดตความรู้ข่าวสารทางด้านเทคโนโลยีให้กับคุณนะครับ
ใช่ครับ
ที่ช่องทางแห่งนี้ก็คือ Cat Channel นะครับผมก็ต้องบอกว่าเราสองคนนะเป็นประจำเลยทุกสัปดาห์
Cat Channel ครับผม ครับ
เพื่อมาอัปเดตข่าวสารทางด้านไอทีให้กับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
ได้ชมกันนะครับ กับผมบกโป้สุรชัยลีสุจริตกุลครับ
ครับผมบกเพชรครับจากกฤษณพคุณครับ
ครับตอนที่เราอัดเนี่ยนะครับก่อนที่มาที่สตูเนี่ยเราฝนตกหนักมาก
ครับ อ่าใช่
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหก็ชื่นฉ่ำใจดี
ใช่ครับผมต่างจังหวัดได้ส่งข่าวมาก็ตกหนักไม่แพ้กัน
นะครับ ตอนนี้ เป็นไงบ้างครับตกหนักไม่แพ้กันแสดงว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่เรื่องของหน้าฝนเต็มที่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
หลาย ๆ ครั้งนะเข้าพรรษาก็ผ่านมานะครับก็ไปทำบุญกันมาเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ครับผม
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็มานั่งอัปเดตข่าวกันดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของไอทีมากมายเลยคุณเพชรเลยประเดิมเลยนะครับของผมเนี่ยอยากจะไปพูดคุยกับทางเรื่องราวของทาง
ใช่แล้วครับ ครับผม ครับผม
Yahoo
อื
นะ
ม
หลายคนที่ใช้บริการ Yahoo นะฮะ Yahoo Mail อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็มี
ก็ยังมีอยู่บ้าง
อยู่บ้างนะครับ
ครับ
Flickr ที่เป็น Flickr ที่เป็นภาพอย่างเงี้ย Tumblr อย่างเงี้ย
ครับผมอ๋อใช่ ครับ
คือเป็นโซเชียลของ Yahoo ตอนนี้นะฮะเขาได้ประกาศขายเรียบร้อยแล้ว Yahoo
ครับผม อื ม
นะฮะก็เป็นผู้ที่ได้รับไปก็คือทาง Verizon นะ
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นผู้พัฒนาทางด้านระบบการสื่อสารแบบ
อ่าใช่ครับ เป็นโอเปอเรเตอร์
wireless ไร้สายโอเปอเรเตอร์รายหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าซื้อไปเยอะทีเดียวนะ
ครับผม
คือซื้อไปประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์
อ
จืริงๆแล้วการซื้อขายครั้งเนี้ยตอนที่
ม
Yahoo เนี่ยได้ประกาศที่จะขายเนี่ยมันมานานนะคุณเพชร
ครับ เขามีเหตุผลไหมครับที่จะประกาศขาย
มีเหตุผล คือต้องบอกว่าเหตุผลที่เขาขายก็คือแต่ก่อนเนี้ย Yahoo ถูกมองว่าเป็นแบบดาวรุ่งพุ่งแรงมาก
อ่าใช่ครับยุคแรกๆเลย Search Engine อีเมล
Yahoo แต่ ยุคแรกๆเลย นะแต่ก่อนแล้วก็จะมีอะไร Hotmail
อ่าใช่ครับ
นะ Hotmail ที่ดังๆ
ก็มี Yahoo
Yahoo นะครับ
ครับ
แล้วก็เว็บไซต์ทั่วไป
ครับผม
นะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง Google ก็พัฒนาขึ้น
อ่าใช่ครับ
มาเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็ Facebook ก็เข้ามาอีก
ใช่ครับ
นะคือ Google ก็มี Gmail นะ
ครับ
ก็ Yahoo ยังพอสู้ได้
ครับ
นะครับ เพราะ Yahoo ก็มี Search Engine มีโซเชียลด้วยนะครับ
ครับผม
มี Search Engine ด้วยก็ยังพอสู้
ครับ
แต่พอมี Facebook เข้ามาปุ๊บก็เสีย
พอ ก้าวสู่โซเชียลเต็มตัวนี่คือ Yahoo ก็เสียศูนย์ไปเหมือนกันครับ
ครับเสียศูนย์ไปเหมือนกันทำให้ก็ ต้องประกาศขายกิจการคือเป็นทางออกที่ก็มีการลังเลกันหลายๆเจ้า
ครับผมอืม ครับ
Microsoft ก็วางแผนจะเอาด้วย
อืม
นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คนที่คว้าไปก็คือทาง
วอลซอน
Verizon
ครับ
นะครับ คือรายงานของ Bloomberg นะเขาบอกว่าทาง
ครับผม
Verizon ทำไมถึงตัดสินใจซื้อตั้ง 5,000 ล้านดอลลาร์
ครับ มีเหตุผลได้ไหมครับ
โอ้โหเขาบอกอย่างนี้ฮะ เพราะว่าคือ Verizon เนี่ยชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของ Wireless เนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แต่เขาอยากที่จะเสริมแกร่งในเรื่องของพวก
อืม
โซเชียลเข้าไปด้วยเรื่องของโฆษณาสำคัญเลยคำเดียวสั้นๆ
อืม อืม
คือโฆษณาชัดเจนมากเขาบอกว่า
ครับผม ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราได้ทาง Yahoo เข้ามาเนี่ยก็จะมาเสริมโซเชียลเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเขาซื้อ
ครับ
AOL มา
อืมใช่อเมริกันออนไลน์
นะ AOL ครับผมอันนั้นก็คือเข้ามาเสริมในส่วนของ
ครับผม
ad โฆษณาอยู่แล้วนะเพราะว่า
ครับ
AOL ก็มีฐานลูกค้าเยอะอยู่
ครับ
อันนี้ได้ Yahoo เข้ามาอีกนะครับรวมทั้งกลุ่มเว็บไซต์ทั้งหลายของทางYahoo ไม่ว่าจะเป็น Flickr นะฮะ Tumblr นะฮะ
อืม
Yahoo Finance และก็
ครับผม
Yahoo Sport เนี่ย
ครับผม
ซึ่งเทคโนโลยีในการโฆษณาแบบดิจิตอลอย่างเช่น Ferry และ Brightroot เนี่ยของทาง
ครับ
Yahoo เนี่ยก็จะช่วยทำให้ Verizon เนี่ยสามารถที่จะแข็งแกร่งในโลกของการทำโฆษณาผ่านทางระบบดิจิตอล
อืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่า digital marketing digital ad อะไรพวกนี้ได้
อื ม ครับผมทางฝั่งเอเชีย
นะฮะ
Yahoo อาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่แต่ทางฝั่ง
ครับผม
ทางอเมริกาเอง Yahoo ก็ยังพอมี
ใช้อยู่ ฮะ
ภาษีอยู่บ้างใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับซึ่งการซื้อขายครั้งนี้ก็เป็นมูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์ก็จบดีลนะ
ครับผม
แต่ว่าทาง Yahoo ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียด เขาบอกว่ารอให้ดีลมันเสร็จสิ้นก่อน
อืม ครับ
แล้วจากนั้นค่อย
ก็คือรอการแถลงข่าวของ
สัมภาษณ์เลย
Yahoo อย่างเป็นทางการใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ต้องติดตามกันนะฮะอันนี้
ครับ
5,000 ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับการซื้อขายครั้งนี้
ครับผม ครับ
คุณเพชรครับเป็นไงบ้างข่าวของคุณเพชรต่อมา
ของผมข้ามมาที่ฝั่ง Smart City ดีกว่า
Smart City โอ้โห
ก็คือจริงๆในประเทศไทยเองไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเองหรือประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ
ครับ ฮะ
ก็มีการพูดถึงการพัฒนาประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียไทย
จริงๆแล้ว
อาเซียนเนี่ยพัฒนาในวิสัยทัศน์ทางด้านการสร้างเมืองให้เป็น
ครับ
Smart City เนี่ยก็มีมาหลายประเทศเหมือนกัน
อืม ครับบ้านเราเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตามกันอยู่นะแต่จริงๆแล้วสิงคโปร์นี่โหเยอะแยะเลยนะสิงคโปร์
ใช่ครับผม ใช่สิงคโปร์ก็ไปค่อนข้างไกลแล้ว
ครับผม
ในเมืองไทยเองก็มีอยู่หลาย
มาเลเซียก็มีไหม
ทางภาครัฐเองก็เคยมีข่าวอยู่หลายเมืองเหมือนกันที่พยายามจะสร้างเมืองให้กลายเป็น smart city ไม่ว่าจะเป็นทางนครนายกเองหรือทางฝั่งภาคเหนือเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เขาก็มีแนวคิดที่จะสร้างกัน
ฮะ อืม ครับ อืม ครับ วันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับอีกหนึ่งเมือง
อืม
ที่เราหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะก็คือทางเทศบาลแสนสุขจังหวัดชลบุรีบางแสนเอง
ครับ อ๋อ อ๋อถ้าเราบอกว่าบางแสนนี่คนจะ
ใช่ครับผมแต่แสนสุขนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดพูดบางแสนนี่ก็คือหลายคนน่าจะ
เข้าใจเลยนะ เออ บางแสนนี่ ครับ
get กันดีครับผมก็คือ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลแสนสุขเนี่ยโดยทาง
อืม ครับ
ท่าน นายกเทศมนตรีครับผมคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มก็มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเทศบาลแสนสุขเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เมืองบางแสนเนี่ยให้เป็น smart city กับเขาด้วยเหมือนกัน
อืม น่าสนใจมาก
ก็คือเขาพัฒนาต่อเนื่องมาค่อนข้างระยะหนึ่งแล้ว
อือหือ
โดยมีการจับมือกับพันธมิตรทางด้านไอทียักษ์ใหญ่
ก่อนหน้านั้นมีการพัฒนาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับพัฒนามาหลายปีแล้วเหมือนกันก็คือเป็นโครงการนำร่องตอนนี้โครงการต่างๆเนี่ยเริ่มสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
โอ้โหครับ อืม
ก็คือเขามีการจับมือกับยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทาง Intel เอง
ครับ อืม
หรือ Dell OEM เองก็เป็นคน provide พวกฮาร์ดแวร์แล้วก็ knowledge ต่างๆทางด้าน
ครับ
IoT
อือหือ
ให้กับทางเทศบาลแสนสุข
ฮะ
ครับผมก็คือมีการสร้าง Smart City ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง
ครับ
ในฝั่ง ในประเทศไทยครับผม
อือหือ
ก็คือล่าสุดเนี่ยคือทางเทศบาลแสนสุขโดยทาง Intel แล้วก็ Dell มีการจับมือกันเปิดตัวโครงการที่
ฮะ
มีการทำจนประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ก็คือจะเป็นโครงการพัฒนา ระบบอินเทอร์เน็ตแบบครบวงจรเพื่อตรวจวัดสุขภาพอัจฉริยะ
ครับ อือหือ
สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในเทศบาลครับผม
ฮะ
ก็คือครั้งนี้ก็มีการยกพลสื่อมวลชนไปถึงหน้าไซต์งานจริงเลย
โอ้โห
ครับผมโดยทางคุณณรงค์ชัยคุณปื้มเอง
ครับ
ท่านทางนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขก็จะมีผู้เชี่ยวชาญอย่างดร.อภิเนศอุณากูล
อืม ครับ
ก็คือที่ปรึกษาคณะกรรมการศูนย์นวัตกรรมเมืองอัจฉริยะ
อือหือ
หรือ คุณสนธิยาหนูจินเซ้ง
ครับ
ครับผมกรรมการผู้จัดการบริษัท Intel
อืม
Microelectronics ประเทศไทยแล้วก็
ฮะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณ
ครับ
ธเนศอังคศิริศัพท์
ครับ
ก็คือผู้จัดการประจำประเทศไทยของบริษัท Dell Corporation นะครับผมก็คือไปร่วมกันแถลงข่าวความร่วมมือกันในครั้งนี้
อือหือ ฮะ
ครับผมนอกจากเป็นงานแถลงข่าวแล้วเนี่ยเขาก็ยังพาไปดูหมู่บ้านจริงด้วย
โอ้โห
ก็คือเราก็มีวิดีโอมาให้ดูเหมือนกันอย่างที่เห็นนะครับก็มีผู้สูงอายุหรือผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยนำ
ครับ
solution IoT
อืม
ไปใช้งานจริงเพื่อเป็นการยกระดับการดูแลสุขภาพ
ดีครับ
ของคนที่อยู่ในเทศบาลแสนสุขหรือเมืองบางแสนนี่เองครับผม
อือหือ อือหือ
ถือว่าเป็นความก้าวหน้าดีๆในมุมของ
ฮะ
Smart City ของประเทศไทยครับผมหลังจาก
ครับ
ที่ช่วงที่ผ่านมามีแค่ข่าวคราวว่าเรามีโครงการที่จะพัฒนา Smart City ไปในทิศทางนี้ทิศทางโน้นบ้าง
อืม ฮะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นรูปธรรมใช่ครับผม
เป็นจริงสักที นะครับต้องเรียกได้ว่าโครงการดีๆอย่างนี้เราก็ต้องมาสนับสนุนในการโปรโมทนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อัปเดตข่าวสารให้ได้ทราบ
จริงๆการดูแลสุขภาพของผู้
ครับ
ที่อยู่อาศัยในเมืองบางแสนเนี่ยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการวิสัยทัศน์การสร้าง
ฮะ
Smart City ของเทศบาลแสนสุขเท่านั้นจริงๆก็จะมีอีกหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเองการประกอบธุรกิจเองเขาก็จะมีการนำ
อืม
IoT มาใช้การมากขึ้นด้วยก็คือต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าเทศบาลแสนสุขจะก้าวไปถึงไหนบ้าง
ครับผม เอาใจช่วยนะสำหรับทางเทศบาลแสนสุขแล้วก็ประเทศไทยนะฮะที่จะมีโครงการดีๆอย่าง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
Smart City อะไรเข้าไป
ใช่ครับผม
นะครับก็มาทางข่าวผมดีกว่าเป็นข่าวของ
ครับ
Microsoft นะฮะมันมีทั้งข่าวไม่ค่อยดีนักกับข่าวที่พัฒนา
อืม ครับผม
นะเอาข่าวที่ไม่ค่อยดีหน่อยแล้วกันนะครับคือทาง
ครับ
Microsoft เองเนี่ยเขาก็มีการประกาศว่าจะตัดพนักงาน
อืมลดอีกแล้ว
นะครับใน ลดอีกแล้วแต่นี้เป็นพนักงานในส่วนของทางที่เป็นพวก
ครับผม
Microsoft Pages นะ
อื
คือเราต้องเรียนอย่างนี้
ม
Microsoft Pages หมายความเป็นคล้ายๆเหมือนกับสำนักพิมพ์คือปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเห็นคู่มือแบบการใช้ Windows Server เป็น
สำนักพิมพ์หรือเปล่าครับอ๋อใช่จริงๆใช่ครับผม เป็น textbook ต่างๆของเครือ
Textbook
Microsoft
ถูกต้องนะก็เรียกได้ว่าก็การเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ครับ ใช่ครับ
นะครับเรื่องของ Textbook เรื่องของอะไรเนี่ยก็ เรียกได้ว่าถูกพัฒนาไปเป็น Digital Book ทีนี้บรรณาธิการต่างๆใช่ครับเขาก็เลยต้องตัด
ก็คือเป็นการสื่อการสอนออนไลน์มากขึ้น ครับ
ครับพนักงานในกลุ่มนี้ออกไปนะครับซึ่งก็หลายคนก็ตกใจเพราะว่าถือได้ว่าMicrosoft
อืม ครับผม
Pages เนี่ย
ครั บ
คนก็ติดตามเขาอยู่มีหนังสือออกมามากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนั้นก็คือข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีของ Microsoft
ก่อนหน้านั้นคือเขาปลดในฝั่งของที่เป็นโนเกียใช่ไหมครับที่เป็น Windows Phone
ครับผม ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เรียกว่า Microsoft Page ก็โดนนะฮะไปแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะร้ายสักทีเดียวนะฮะมาดูในแง่มุมของ
ครับผม ครับ
Microsoft ที่ดีๆบ้าง
ครับผม
นะครับ คือเขามีการหลังจากที่มีการวางแผนปรับโครงสร้างใหม่
ครับ
นะครับ ทาง Microsoft นะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ก็ได้มีการโยกย้ายทีม
ครับ
นะ เอาทีมแผนกวิศวกรในฝั่ง Windows Server เนี่ย
ครับผม
ไปอยู่ในแผนกที่เป็น Windows and Device
อืม
ทำไมต้องเอาทีมเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่ในฝั่งที่เป็น Device
ครับ
หลายคนอาจจะมอง เอ๊ะ คืออยู่ Enterprise แล้วอยู่ดีๆ ทำไมต้องมาทำพวก Device ต่างๆพวกก็เพราะว่าทาง
ครับ
Microsoft เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ยุคที่เป็น Internet of Things มากขึ้นคุณเพชรก็คือทั้งทีมงานของทาง
อืม
วิศวกรของทาง Windows ฝั่ง Server เนี่ย
ครับ
จะโยกไปอยู่ภายใต้การดูแลของทางคุณเทอรี่ไมเอสันนะครับ ซึ่งเป็นรองประธานบริหารนะครับ ก็ของทางแผนก Windows and Device คือหลาย
ครับ
ๆ อย่าง Device อย่างพวก
ครับ
Surface หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยก็จะดูในการดูแลเขานะครับ
อ่าครับ ก็คือ solution ทางด้าน Enterprise ต่างๆของ Microsoft มันจะก้าวไปสู่อุปกรณ์
ใช่ครับ
mobile ต่างๆมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องเขาจะพัฒนา OS ตัวรุ่นใหม่ๆนะซึ่งเราจะเห็น
ครับ อ่าครับ
Windows Server 2016 ในเร็วๆนี้เนี่ย
ครับ
จะสามารถที่จะรองรับเรื่องของ Cloud
ครับ
เรื่องของ Internet of Things ได้
ครับผม
อย่างมากมายเลยทีเดียว
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องน่าติดตามดูนะครับ
ก็คือเป็นวิสัยทัศน์ในการก้าวไปสู่โลก mobile แล้วก็
ครับผม
IoT อย่างแท้จริงของ Microsoft แล้วครับผม
ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะพัฒนาสเกลที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในโลกของ
ครับ
IoT
ครับ
เราก็ต้องติดตามดูก็เป็นข่าวที่ผมมาอัปเดต ข่าวที่ไม่ค่อยดีนะของ Microsoft กับข่าวที่มีการพัฒนาด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับสองด้านเลย
จริงๆพูดถึง Microsoft เขาก็มีข่าวลือกันว่า Microsoft เตรียมจะออกตัว
ฮะ ครับ
Surface เวอร์ชัน5 อยู่เหมือนกัน
อือหือ
Surface รุ่นที่ 5 ก็ต้องคอยดูเหมือนกันว่าตัว Surface 5 นี่จะมีการพัฒนาแล้วก็จะมีการ
เป็นยังไง ครับ
integrate solution อย่างที่คุณโป้บอกเข้าไปมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ เราเอง digistation ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
นี่เป็นข่าวของผม Microsoft นะครับ ของคุณเพชรมีอีกไหมฮะ
ครับ ของผมจะจบแล้วครับข่าวของผมครับผม
ก็ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวมาต่อของผมอีกนิดนึง
ครับผม
นะครับ เป็นข่าวของผมคือแฮกเกอร์
อืม
จริงๆแล้วช่วงนี้แฮกเกอร์ดุมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือฟัดไปทุกที่นะฮะไม่ว่าล่าสุดนี่คือผมไปติดตามนะจากเว็บ
ครับ
The Hacker News นะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าแฮกเกอร์เนี่ยขโมย Account ไปประมาณ 1.6 ล้านชื่อ เอามาจากไหน
อืม
เอามาจากฟอรัมเกม อย่างเช่นเกมชื่อดังแห่งยุคนะครับอย่าง
อืม ครับ
Clash of King คือเกมเนี่ยเขาจะมี community ของเขานะ community เกมคือเขาจะไปแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นก็เหมือนกับฟอรัม
ครับ อ่าใช่
community ทั่วไปที่เราเป็นสมาชิกอยู่
ครับ
ทีนี้ Clash of King เนี่ยก็เป็นเกมที่คนนิยมมาก
อืม
ก็มี community เข้ามาคุยกันมากมายก็ต้องลงทะเบียน
ครับ
user แต่ปรากฏว่า
เขาไปขโมยข้อมูลพวกนี้มาครับ
ถูกต้องคือจริงๆแล้วมีคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเป็นร้อยล้านชื่อนะแต่โดนไปประมาณ
ครับ
1.6 ล้านบัญชีรายชื่อนะครับคือเฉพาะ
อืม
เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก็มีรอยรั่วที่เกิดขึ้นนะครับแล้วทางแฮกเกอร์ก็เข้าไปใช้แล้วก็ไปคัดลอกข้อมูลที่เป็นบัญชีรายชื่อเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม อืม
ขโมยมาได้แล้วก็ประกาศว่าฉันขโมยได้แล้ว
ครับ อืม
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวสารที่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังมีแฮกเกอร์หลายๆที่เลยที่แฮกกันนู่นนี่นะครับผมและนี่ก็เป็นวงกา
ครับผม ครับ ก็ต้องระวังกันให้ดี
รเกมยังโดนเลย
ครับผม
นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องขององค์กรภาครัฐละเกมเนี่ยเพราะว่าเรื่องของข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน
ครับ
ในช่วงแรกเราคุยกันข่าวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยจะกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะในช่วงคูเทคนั่นเองนะครับขอพักกันครู่เดียวครับและกลับมาพบกับรายการ
ใช่ครับ
digistation ครับ